สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat5 ทีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลง Windows 10 ครับ ก็มีหลายคนถามผมมาว่าอยากจะลง Windows 10 เพราะว่า Windows มีปัญหาหรือ partition ที่แบ่งมาจากโรงงานเนี่ยนะครับมันมีกั้น Recovery นะครับอยากจะลง Windows 10 ของแท้แล้วทำยังไงนะครับวันนี้ดูคลิปนี้จะบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับแถมในส่วนของการติดตั้ง driver ด้วยเพราะบางครั้งลง Windows 10 แล้วติดตั้ง driver ไม่เป็นนะครับก็มีปัญหาด้วยนะครับเอาล่ะมาดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นในการสร้าง Windows แล้วก็การลง Windows สุดท้ายก็คือการหา driver ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเริ่มต้นนะครับให้คุณหาคอมพิวเตอร์นะครับหรือเครื่องคุณเนี่ยครับที่ก่อนจะลงใหม่เนี่ยให้กดเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลด Windows นะครับเพื่อจะสร้าง Image Windows นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย Windows ไม่ได้ให้แผ่นมาแล้วนะครับเราต้องสร้างเองนะครับก็กดมาหน้านี้เลย ซึ่ง Link ผมทิ้งไว้อยู่ด้านล่างแล้วนะครับกดเครื่องมือครับเครื่องมือเสร็จให้คุณกด Save As ครับก็คือมันจะเป็นชื่อว่า Media Creation Tool นะครับเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันปัจจุบันนะครับก็กดไปเสร็จก็เซฟไว้ครับจากนั้นให้คุณกด Run ครับก็คือให้มันทำงาน หน้านี้ก็จะเป็นเงื่อนไขครับเลือก Accept ครับมาถึงหน้านี้นะครับให้เราเลือกไปในส่วนของ USB Flash Drive ครับแล้วก็กด next ครับต่อมาก็คืออันนี้มันจะบอกเป็นเวอร์ชันในชื่อของ language ของ Windows นะครับแล้ว Windows แล้วก็เวอร์ชันของ Windows นะครับเราสามารถเปลี่ยนแก้ไขได้นะถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนภาษานะตอนนี้ตามนี้เลยนะครับแล้วกด next เลือกไปในส่วนของ Flash Drive ครับก็คือ Flash Drive เนี่ยความต้องการเนี่ยไม่ต่ำกว่า8 กิกแล้วกด next ครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็เลือกมาที่ในส่วนของอะไรครับไดที่เราต้องการสร้าง create แล้วกด next ครับพอกด next นะครับแล้วก็รอครับรอประมาณสักพักเลยแหละแล้วคุณก็จะเจอหน้าคำตอบว่าให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วคุณก็ finish ครับนี่คือขั้นตอนการสร้าง Windows นะครับอันนี้ผมสร้างมาแล้ว ต่อมาอันนึงที่ผมแนะนำต่อมาก็คือคุณต้องสร้างในส่วนของ driver นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยลง Windows เสร็จ ถ้า Windows หา driver เจอเองหมดเลยก็จบ แต่บางอันไม่ได้ ให้คุณหา DriverPack Solution นะ อันนี้ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง กดแล้วก็ดาวน์โหลดขึ้นมาครับ เซฟเก็บไว้ที่ไดที่เราไม่ลง Windows นะ ไม่ใช่เซฟเก็บไว้ที่ไดลง Windows นะ ต้องเป็นไดที่ไม่ลง Windows นะครับ ไดข้างนอกก็ได้ แฟลชไดก็ได้ เพื่อที่ว่าเวลาติดตั้งแล้วเราจะเอาโปรแกรมตัวนี้มาหา driver เอาล่ะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟลชไดก็เสียบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาครับเข้า BIOS ซึ่งเข้า BIOS จริงๆเราสามารถเข้าไปในการ restart เครื่องแล้วกดในส่วนของฟังก์ชันก็ได้ หรือไม่ถนัดอาจจะเข้ามาในส่วนของการเข้ามาที่ Start Windows Recovery นะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะก็คือเข้ามาที่ Advanced Setup กด Restart นะครับแล้วกดมา Troubleshoot ครับ Troubleshoot แล้วก็กดเข้ามาที่ Advanced อีกทีหนึ่งจากนั้นให้เข้า UEFI Firmware Setting ครับกดหน้านี้ไว้นะครับแล้วกด Restart จากนั้นเนี่ยในส่วนของคอมพิวเตอร์มันจะล็อกเข้าไปใน BIOS พอล็อกเข้าไปใน BIOS นะครับให้คุณเลือกในส่วนของ boot นะครับอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลือกว่า boot เป็นอะไร ปัจจุบันของผมเนี่ย boot ในส่วนของเป็น boot management นะครับแล้วก็ผมก็เลื่อนเป็น flash drive ขึ้นมาอันดับแรกเห็นไหมฮะแล้วกด apply แล้วก็ กดออก พอตัวเครื่องนะครับเข้าบูตตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเจอหน้านี้หน้าในส่วนของ Windows เลือกเลยว่าคุณต้องการเซตอะไรครับแล้วกด install ครับหัวข้อ ก็คือในส่วนของรายละเอียดนะครับก็ยอมรับพอมาถึงหน้านี้นะครับมันจะมี 2 อย่างให้คุณเลือกนะครับ 1 อันดับแรกก็คืออัปเกรดนะครับแล้วก็ setting นะครับกับอันที่ 2 ก็คือ custom install นะให้เลือก custom นะครับแล้วก็มาดูหัวข้อสำคัญที่หลายคนนะครับผิดพลาดแล้วก็กลัวเหลือเกินก็คือเรื่องของการเลือกไดนะครับไดเนี่ยจริงๆเราสามารถตั้งชื่อได้ ให้เลือกของการตั้งชื่อก็ดูด้วยนะครับว่าไดเนี่ยถ้าเป็นไดศูนย์เนี่ยก็คือรวมกันนี่คือไดเดียวกัน เป็นอันเดียวกันหมดเลย ถ้าเป็นไดหนึ่งนะครับก็อีกไดหนึ่งเพราะผมมีฮาร์ดดิสก์2ลูกคุณต้องลบไดที่เป็นในส่วนของอะไรฮะ Win 10 คือไดที่ผมตั้งไว้แล้วก็ลบเลย คือพยายามสังเกตชื่อไดด้วยนะครับแล้วก็สังเกตในส่วนของชื่อด้วยในการเราตั้งนะครับจะเห็นว่าผมลบทั้งหมดเนี่ยไดในส่วนของผมเนี่ยคือตัวนี้ผมใช้ Solid State 256 กิกส่วนฮาร์ดดิสก์สำรองผมมี2 เทราไบต์นะครับก็จะอยู่นี้เราแยกชื่อไว้นะครับ apply นะครับจากนั้นก็คือกดโอเคทาง Windows เนี่ยจะมีการสร้าง partition recovery หรือ partition ที่ไว้สำหรับทำ system ของมันไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือสังเกตไว้นะครับ เราก็เลือกเหมือนเดิมครับ เป็น primary นะครับ กด next ครับ ก็มาถึงหน้านี้นะครับ เริ่มต้นให้การเซตนะครับ ก็เลือกในส่วนของประเทศครับ เป็นประเทศไทยนะ เรื่องของคีย์บอร์ดเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มไหม จะ add เพิ่มเลยไหมก็กด add เพิ่มกันก็ได้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ในส่วนของภาษาไทย แล้วกด next คำถามก็คือการใช้งานในส่วนของ network ใช้งานแบบไหนนะครับ เราใช้ที่บ้านนะครับ ก็กดเลือกที่บ้าน อีกอันนึงอันนี้สำคัญนะครับ คือหลายคนบอกว่าไม่อยากจะใส่ password นะครับ ในส่วนของตัว Account นะครับ ในการเข้ามาใช้งานให้กด offline ครับ Account นะ กดตรงนี้นะครับ จากนั้นจะเชื่อมต่อลิงก์กันไหม ถ้าไม่เอาก็กดตรงนี้ ถ้าเอาก็กดตรงนี้นะครับ แล้วแต่ ชื่อเครื่องนะครับ password ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ครับตอนนี้นะครับ เพราะบางคนบอกว่าพอไปใส่อีเมลแล้วต้องมานั่งใส่ password ทุกครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกแบบนี้เลย ต้องการให้ active เรื่องของเครื่องอ่ะกดครับก็เข้ามาที่หน้า Windows แล้วนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คในส่วนของ driver ก่อนครับ คลิกขวาที่ Start ครับ แล้วก็เข้ามาที่ในส่วนของตัว Device Manager จะเห็นว่ายังมีเครื่องหมายตกใจอยู่ แสดงว่า driver ยังไม่ครบนะ เดี๋ยวผมจะมา set driver ด้วยการเข้าไปที่จำได้ไหมครับ โปรแกรมที่ผมบอกว่าให้คุณเก็บไว้กด on ก่อน driver เนี่ยครับยังไม่ครบ เราจะมา set driver กันครับพอกดมาเสร็จเนี่ยครับโปรแกรมตัวนี้มันจะรัน มันจะเป็น driver pack มันก็จะบอกว่ามันทำการตั้ง driver พร้อม config คร่าวๆอ่ะแล้วก็กด reboot ครับ เมื่อติดตั้ง driver เสร็จเรียบร้อย เป็นไงครับ ก็จะเห็นว่าภาพในส่วน driver นะครับในเรื่องของกราฟิกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยก็จะบอกว่าติดตั้งเรียบร้อย100%แล้วนะครับ เรากลับมาดูที่คลิกขวานะครับ device manager เครื่องหมายตกใจหายไปแล้วนะครับ driver ทุกอย่างครบหมดแล้ว คือกรณีที่เราลง Windows ใหม่เราต้องติดตั้ง driver ได้ด้วยนะ นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมอยากแนะนำว่าต้องมีด้วยนะครับ หลังจากติดตั้ง driver เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มา setting กันดีกว่า start ตั้งค่าครับ แล้วก็มา setting ในเรื่องของตัวภาษากับเวลานะครับ ที่หลายคนมีปัญหาบ่อยๆนะครับ time zone ตอนนี้เรื่องมัน7แล้วนะครับ เวลาตรงไหมถ้าเวลาตรงก็โอเคแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติเวลาไม่ตรงเราสามารถกด off ก่อนแล้วก็กด change นะครับ change เวลาตรงนี้เราก็เช็คดูเวลา มาดูหัวข้อในส่วนของอย่างหนึ่งที่คุณต้องเปลี่ยนนะ คือตรงนี้ นะครับ กดมาโดยส่วนมากเนี่ย Windows เนี่ยจะตั้งให้มาเป็นไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ ก็กดมาตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นประเทศไทยซะนะครับ ต่อมาคือคีย์บอร์ดนะครับ ก็กดมาที่ language นะครับ กดมาในส่วนของตัวคีย์บอร์ด ก็กดมาที่ในส่วนของ Speed Keyboard Setting เลือกมาหัวข้อล่างสุด Advanced Keyboard Setting ในส่วนของ Input Language Hotkey นะครับ ก็กดตรงนี้ก็เป็นตัวหนอนของเรานะจ๊ะ เพียงเท่านี้เราก็ใช้งาน Windows 10 นะครับ เป็นเหมือนเขาที่เขาติดตั้งมาจากทางในส่วนของโรงงานหรือไปติดตั้งที่ร้านนะครับ เท่านี้เองเราก็สามารถใช้งานได้นะครับ
ครับและก็นี่คือการติดตั้ง Windows 10 ใหม่อีกครั้งนะครับ ซึ่งเชื่อว่าใครก็ลงได้นะครับ ตอนนี้คุณสามารถลงเองได้ด้วย แถมติดตั้ง driver เองได้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเทคนิคดีๆเกี่ยวกับ IT นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง catch5 IT ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 IT ครับ